ในวันที่นักเขียนอัจฉริยะอับจนไอเดียและสิ้นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆ หญิงสาวในจินตนาการที่เขาฝันถึงก็ปรากฏตัวขึ้น เธอคือผู้หญิงในงานเขียนของเขา และเธอจะเป็นดังข้อความที่เขาเขียนขึ้นทุกประการ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง RubySparks เขียนเธอให้เจอผม เป็นหนังในปี สองพันสิบสอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในฉากแรกเราจะเห็นเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ และเหมือนเธอกำลังคุยกับคุณว่า เห็นรองเท้าอีกข้างของฉันไหม ทำไมคุณถึงมองฉันอย่างนั้นล่ะ แล้วเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ใช่แล้วครับ ทั้งหมดมันคือความฝัน และเจ้าของความฝันที่ตื่นขึ้นมาก็คือคาวิน พระเอกของเรานั่นเอง คาวินเป็นนักเขียนอัจฉริยะ เจ้าของผลงานหนังสือระดับ bestseller เขาเป็นคนเนิร์ดเนิร์ดเฉมๆ เช้าวันนี้คาวินก็พาสกอตตี้หมาของเขาออกมาฉี่ด้านนอกของบ้านเหมือนเช่นทุกวัน จากนั้นคาวินก็กลับมาชงกาแฟปิ้งขนมปัง เพื่อเตรียมตัวที่จะทำงาน แต่จู่ๆไอเดียของเขาก็ตันซะงั้น คาวินไม่รู้จะพิมพ์อะไรลงไปในงานเขียนของเขาดี และโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา แฮร์รี่น้องชายของคาวินโทรมาชวนไปออกกำลังกาย ระหว่างนั้นแฮร์รี่ก็ถามว่าการเดทเมื่ออาทิตย์ก่อนเป็นยังไงบ้าง ได้ซ้ำเธอหรือเปล่า คาวินก็บอกว่าไม่ เพราะพวกเธอไม่ได้สนใจในตัวฉัน พวกเธอแค่ชอบความคิดของฉัน แล้วคาวินก็เล่าเรื่องผู้หญิงในฝันให้ฟัง และบอกว่ามันรู้สึกดีมาก แฮร์รี่ก็ถามกลับมาทันควัน แล้วพี่ได้ซ้ำเธอไหมล่ะ ไม่ละสิ ขนาดในฝันยังไม่ได้ซ้ำเลย น่าเศร้าว่ะ วันต่อมาคาวินก็มาพบจิตแพทย์ที่เขามาปรึกษาเรื่องต่างๆเป็นประจำ คาวินเล่าว่าเขามีไอเดียเจ๋งๆมากมาย แต่แว็บเดียวที่จะเขียนมันลงไป ก็รู้สึกว่ามันห่วยซะเหลือเกิน จิตแพทย์ก็ถามว่า ตอนคุณตัดสินใจเลี้ยงสกอตตี้ เราคุยกันว่ายังไง คุณมีเป้าหมายอะไรจำได้หรือเปล่า คาวินก็ตอบว่า เราจะได้เดินเล่นกัน ผู้คนจะแวะมาเล่นกับมัน แล้วผมก็จะได้เจอกับพวกเขา แต่สกอตตี้มันกลัวคนมากเวลามาเล่นกับมัน มันน้ำลายยืด กัดโน่นกัดนี่ตลอดเวลา จิตแพทย์จึงขอให้คาวินเขียนถึงสกอตตี้ เกี่ยวกับคนที่เข้ามาหาสกอตตี้ทั้งเรื่องน้ำลายยืด ว่าพวกเขากลัวหรือชอบมัน ในแบบที่มันเป็น เขียนมาหนึ่งหน้ากระดาษ ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ตาม เวลาต่อมาคาวินก็มางาน meeting แฟนคลับหนังสือของเขา แต่เขาไม่ค่อยจะตอบคำถามแฟนคลับสักเท่าไหร่ ดูเขาไม่ค่อยจะมั่นใจ และไม่อยากพบปะกับผู้คน แต่ก็มีแฟนคลับหญิงคนหนึ่งชื่อเมเปิลให้เบอร์โทรกับคาวินมา เผื่อว่าเขาจะสนใจในตัวเธอ ในคืนนั้นคาวินกลับมาที่บ้านและพบว่าสกอตตี้มันเยี่ยวใส่ที่นอนและกัดข้าวของกระจุยกระจาย คาวินจึงหอบหมอนและผ้าห่มลงมานอนที่โซฟาด้านล่าง แล้วคาวินก็ฝันอีกครั้ง ฝันถึงสาวคนเดิม แต่คราวนี้เขาได้พูดคุยกับเธอและเห็นหน้าเธออย่างชัดเจน เธอขอวาดรูปสกอตตี้และบอกว่าเธอชอบมัน ชอบมันในสิ่งที่มันเป็น คาวินก็ถึงกับสะดุ้งตื่นเลยครับ และรีบวิ่งไปยังห้องทำงานเพื่อเขียนเรื่องราวของผู้หญิงในฝัน ไอเดียของเขาพุ่งกระฉูดเลยครับตอนนี้ ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว หลายวันต่อมาเจ้าสกอตตี้ไปคาบรองเท้าสีแดงของใครมาก็ไม่รู้ แต่คาวินก็ไม่ได้สนใจ เขายังคงก้มหน้าก้มตาเขียนหนังสือต่อไป แล้วก็ถึงวันนัดพบจิตแพทย์ คาวินก็บอกว่าไอเดียของคุณมันสุดยอดจริงๆ แรงบันดาลใจของผมท่วมท้น ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับ ผมอยากจะเขียนหนังสือ พระเอกในเรื่องให้ชื่อว่าคาวิน และมีผมอยู่ในตัวเขาเยอะมาก ส่วนเธอคนนั้นคือ RubySparks อายุ ยี่สิบหก ปี เธอค่อนข้างซับซ้อน และผมรู้สึกหลงรักเธอ แล้วก็เล่าประวัติของรูบี้ให้จิตแพทย์ฟัง ระหว่างที่เล่า สีหน้าของคาวินดูมีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง เวลาต่อมา แฮร์รี่กับซูซี่เมียของแฮร์รี่มาเยี่ยมคาวินที่บ้าน คาวินก็เจอที่โกนหนวดของผู้หญิงในห้องน้ำ จึงคิดจะมาถามซูซี่ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไร แฮร์รี่ก็ถามว่า นี่พี่พาสาวมาซ้ำที่บ้านเหรอ พร้อมกับหยิบชุดชั้นในสีแดงขึ้นมา ส่วนเมียแฮร์รี่ดันไปเปิดลิ้นชัก และเจอกับเกงในผู้หญิงอีกตัว คาวินจึงบอกว่าต้องเป็นสกอตตี้แน่ๆ มันต้องไปค้นขยะข้างบ้าน ซูซี่จึงบอกให้คาวินเอาไปทิ้งซะ ในคืนนั้นก่อนจะกลับ แฮร์รี่ได้อ่านงานเขียนชิ้นใหม่ของคาวินเรื่องรูบี้ แฮร์รี่ก็บอกคาวินว่า พี่ไม่ได้เขียนคนจริงๆนี่นา ไม่มีผู้หญิงคนไหนเป็นแบบนี้หรอก พี่ไม่รู้อะไรเรื่องผู้หญิงเอาซะเลย คาวินก็ไม่สนใจและกลับมานั่งเขียนหนังสือต่อไป เขาใช้เวลาอยู่กับงานเขียน อยู่กับจินตนาการ คาวินตกหลุมรักทุกอย่างที่รูบี้เป็น ส่วนรูบี้ก็ตกหลุมรักทุกอย่างที่คาวินเป็นเช่นกัน ก็แน่นอนสิครับ ก็คาวินเป็นคนแต่งเรื่องทั้งหมดนี่นา เช้าวันต่อมาคาวินสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะมีนัดสำคัญซะด้วย คาวินก็บอกว่าผมจะรีบไป แต่เหมือนหมาผมจะปวดฉี่ ผมจะพามันไปไว้หลังบ้านก่อน แล้วเสียงปริศนาก็พูดขึ้น ฉันพามันไปเอง คาวินก็หันมามองทางต้นเสียง เขาถึงกับอึ้งไปเลยครับ พอภาพที่เห็นตรงหน้าคือหญิงสาววัย ยี่สิบหก ผู้หญิงในจินตนาการ ผู้หญิงในหนังสือของเขาเอง RubySparks ผู้หญิงที่เขาตกหลุมรักยืนอยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้ คาวินก็คิดว่าตัวเองบ้าไปแล้ว จึงรีบวิ่งไปด้านบนและตั้งสติ มองลงมาด้านล่างหวังว่าเธอจะหายไป แต่รูบี้ก็ยังอยู่ครับ คาวินก็สับสนไม่รู้จะทำยังไงดี จึงรวบรวมสติและลงไปพูดกับเธอ คาวินก็ถามเธอว่าชุดชั้นในพวกนี้ใช่ของคุณหรือเปล่า รูบี้ก็ตอบว่าต้องใช่อยู่แล้ว จะเป็นของใครได้ล่ะ หรือว่าคุณมีคนอื่น คาวินก็รีบปฏิเสธทันที ผมไม่ได้คบใครนอกจากคุณ คาวินรีบโทรไปเล่าทุกอย่างให้แฮร์รี่ฟัง แต่แฮร์รี่กำลังประชุมอยู่ จึงไม่ค่อยสะดวกที่จะคุยนัก และเขาก็ไม่เชื่อคาวิน เขาคิดว่าพี่ของเขาต้องมีปัญหาแล้วแน่ๆ จึงแนะนำให้คาวินออกไปพบคนจริงๆบ้าง ถ้ายังไม่หายค่อยมาคุยกัน หลังจากวางสายคาวินก็โทรหาแฟนคลับที่ให้เบอร์เขาเอาไว้ เพื่อนัดออกมาเจอกัน แต่รูบี้ก็ตื้อคาวิน จนเขายอมพาเธอออกมาด้วย คาวินก็บอกให้รูบี้ไปเดินช้อปปิ้งให้สนุก ส่วนเขาจะไปหาเพื่อน แล้วคาวินก็มาพบกับแฟนคลับ ไม่นานรูบี้ก็ตามมาจนเจอ แต่คาวินทำเป็นไม่เห็นเธอและไม่ได้ยินเสียงของเธอ เพราะกลัวคนอื่นจะคิดว่าตนเองเป็นบ้า แต่เรื่องกลับตาลปัตรทุกคนที่นั่นดันเห็นเธอซะงั้น แฟนคลับก็ถามว่า คุณรู้จักเธอเหรอ คาวินก็ถึงกับตกใจรีบถามกลับไปทันที นี่คุณเห็นเธอด้วยเหรอ แล้วก็ถามพนักงานอีกว่าเห็นเธอหรือเปล่า พร้อมกับเอามือของพนักงานมาลูบหัวของรูบี้อีกด้วย รูบี้เธอก็โมโหมากเลยครับ จึงเอาน้ำสาดหน้าคาวินไปแล้วรีบวิ่งหนีไปเลย คาวินก็รู้แล้วว่าเธอมีตัวตนจริงๆ เขารีบวิ่งตามรูบี้ไปเพื่อปรับความเข้าใจกับเธอ และขอโทษที่ทำอะไรโง่ๆลงไป เมื่อรูบี้หายโกรธ ทั้งคู่ก็จูจุบกันและพากันไปเที่ยวในที่ต่างๆ เริ่มจากไปดูหนัง เล่นเกม ไปสถานบันเทิง แล้วทั้งคู่ก็กอดจูบกันแทบทุกเวลา หลายวันต่อมาคาวินก็เล่าทุกอย่างให้แฮร์รี่ฟัง แต่แฮร์รี่ก็ไม่เชื่อ และคิดว่าพี่ชายของเขาเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ คาวินเลยพาแฮร์รี่มาที่บ้านซะเลย แต่ห้ามแฮร์รี่พูดถึงต้นฉบับโดยเด็ดขาด เมื่อแฮร์รี่เห็นรูบี้โผล่เข้ากอดคาวิน แล้วมาแนะนำตัวกับตนอีก เขาแทบไม่อยากเชื่อสายตา แฮร์รี่ก็ลากตัวคาวินออกมาคุยนอกบ้านทันที แฮร์รี่ยังไม่อยากเชื่อ และคิดว่าเธออาจจะเป็นนักต้มตุ๋นที่บังเอิญได้อ่านต้นฉบับ และปลอมตัวมาหลอกคาวิน แฮร์รี่ก็บอกให้คาวินพิสูจน์โดยการเขียนบางอย่างเกี่ยวกับเธอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่คงเป็นปาฏิหาริย์ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้น เธอก็คือมิจฉาชีพ เราจะต้องแจ้งตำรวจ แฮร์รี่ก็เสนอให้คาวินเขียนว่าเธอพูดฝรั่งเศสได้อย่างคล่องปรือ และเธอก็พูดฝรั่งเศสได้จริงๆครับ ทำเอาแฮร์รี่ตกใจไปเลย คาวินก็รีบขึ้นไปด้านบนและเขียนให้รูบี้กลับมาเป็นปกติทันที แล้วทั้งสามก็ได้ทานอาหารค่ำด้วยกัน ได้ทำความรู้จักกับรูบี้มากขึ้น ก่อนกลับคาวินก็มาคุยกับแฮร์รี่ในรถ และบอกให้แฮร์รี่เก็บเรื่องทุกอย่างเป็นความลับ แฮร์รี่ก็รับปาก แต่ก็บอกคาวินว่า พี่จะให้เธอทำอะไรก็ได้ จะเปลี่ยนรูปร่างเธอยังไงก็ได้ ขอพูดแทนผู้ชายทุกคนละกัน บอกสิ พี่จะไม่ทำให้มันเสียของเปล่า แต่คาวินก็บอกเขาว่าจะไม่เขียนเกี่ยวกับเธออีก เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเธอ ทุกอย่างมันโอเคแล้ว แล้วคาวินก็เก็บต้นฉบับทั้งหมดเอาไว้ในลิ้นชัก หลายวันต่อมาแม่ของคาวินก็รู้แล้วว่าคาวินมีแฟน เธออยากให้คาวินพารูบี้ไปเจอเธอ แต่คาวินก็ปฏิเสธตลอด รูบี้ก็งอนเลยครับ เธอคิดว่าคาวินไม่อยากพาเธอไปรู้จักกับครอบครัว คาวินเลยไม่มีทางเลือกต้องพารูบี้ไปหาแม่ของเขา เมื่อทั้งคู่มาถึงบ้านก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แฮร์รี่กับแฟนก็ตามมาด้วย ทั้งหมดก็ได้ทานอาหารค่ำด้วยกัน เล่นเกมในครอบครัวอย่างสนุกสนาน เว้นแต่คาวินเท่านั้นที่ดูจะไม่ happy เอาซะเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคาวินไม่ค่อยจะชอบแฟนใหม่ของแม่สักเท่าไหร่ เขาคิดว่าแม่เปลี่ยนไปหลังจากที่คบกับแฟนใหม่ แต่รูบี้กลับคิดว่าพวกเขาก็ดูปกติดี และมีความสุขมากด้วยซ้ำ หลังจากกลับมาคาวินก็เอาแต่อ่านหนังสือ แค่รูบี้ร้องเพลงตอนทำอาหาร คาวินก็ดุเธอและบอกว่าเขากำลังอ่านหนังสืออยู่นะ รูบี้ก็นอยเลยครับคราวนี้ เธอบอกกับคาวินว่าเธอจะไปเรียนศิลปะ และเธอจะไปนอนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอบ้าง แค่อาทิตย์ละคืนเท่านั้น คาวินก็จำใจต้องตอบตกลง แต่ในค่ำคืนที่คาวินไม่มีรูบี้ เขานอนไม่หลับกระวนกระวาย เฝ้ารอที่เจอเธออีกครั้ง ทางด้านรูบี้กลับมีความสุขในการใช้ชีวิตของเธอ จนกระทั่งวันนี้คาวินกำลังเตรียมอาหารค่ำเพื่อรอรูบี้อยู่ แต่รูบี้ก็บอกว่าเธอมีงานสังสรรค์กับเพื่อน และมันคงจะดึกมาก ทำไมเราไม่เจอกันตอนเช้าทีเดียวเลยล่ะ ในคืนนั้นคาวินก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ เขาไปที่โต๊ะทำงานและหยิบต้นฉบับของรูบี้ออกมา เขาเขียนลงไปว่ารูบี้เป็นทุกข์เมื่อไม่มีคาวิน และรูบี้ก็โทรมาเลยครับ และบอกว่าเธออยากกลับบ้าน แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ซ้ำกัน คาวินก็ยิ้มแฉ่งเลยครับ แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันก็เริ่มมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆ รูบี้ติดคาวินแจเลยครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เธอจะตามติดเขาตลอด จะกินข้าว จะรับโทรศัพท์ ขับรถ เธอก็ไม่ห่างจากเขาเลย และจุดเปลี่ยนก็มาถึงอีกครั้ง คาวินดันเผลอปล่อยมือรูบี้เพื่อไปรับโทรศัพท์เรื่องงาน เธอถึงกับยืนร้องไห้กลางถนน และไม่ยอมเดินต่อไปเลยครับ เมื่อกลับมาบ้านเธอก็ยังร้องไห้ไม่หยุด และหาว่าคาวินไม่สนใจเธอ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอหายไป คาวินก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงต้นฉบับอีกครั้ง คราวนี้เขาเขียนว่ารูบี้เต็มไปด้วยความสุขอย่างมีชีวิตชีวา แต่กลับกลายเป็นว่ารูบี้เอาแต่หัวเราะสนุกสนานตลอดเวลา ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่เธอก็ยิ้มได้ตลอด คาวินเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็แนะนำว่าให้เขียนว่ารูบี้กลับไปเป็นปกติ แต่ก่อนอื่นคาวินก็ลองถามรูบี้ว่าผมจะลองไปที่ไกลๆสัก สองสาม เดือนไปคนเดียว รูบี้ก็ตอบว่าได้สิ ฉันชอบรับจดหมาย คาวินก็เลยเปลี่ยนและบอกว่าหรือผมอาจจะหมกตัวอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหนข้างนอกเลย รูบี้ก็บอกว่าแจ๋ว งั้นเราเอาหมอนมาทำป้อมกัน ตอนนี้รูบี้กลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีไปแบบสุดๆแล้วครับ แทบจะไม่มีหัวใจแล้วด้วยซ้ำ คาวินก็เลยเปลี่ยนเธออีกครั้ง รูบี้เป็นแค่รูบี้ สุขหรือเศร้าเอาตามที่เธอรู้สึก คราวนี้กลายเป็นว่าเธอไม่ทำอะไรเลยครับ ดูแต่ทีวีอย่างเดียว แถมเธอยังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอีกด้วย คาวินเลยพาเธอออกไปงานปาร์ตี้ แต่คาวินที่เป็นนักเขียนชื่อดัง ก็ต้องพบปะพูดคุยกับแขกในงาน ทิ้งให้รูบี้ยืนงงๆอยู่คนเดียว แล้วคาวินก็มาเจอกับแฟนเก่า และเริ่มมีปากเสียงกัน คาวินก็บอกว่าเธอทิ้งเขาทันที ตอนที่เขาตกอับ เธอก็บอกว่า แต่คนที่คุณอยากมีความสัมพันธ์ด้วยก็คือตัวคุณเอง คุณไม่เคยแคร์ใครเลย แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกัน ก่อนที่จะทะเลาะกันมากกว่านี้ ตัดภาพมาที่รูบี้ เธอโดนเจ้าของงานหลอกล่อให้เธอแก้ผ้าลงเล่นน้ำ รูบี้ก็กำลังจะลงไปในสระ แต่คาวินก็มาเจอเธอซะก่อน จึงรีบพาเธอกลับบ้านทันที เมื่อมาถึงทั้งคู่ก็ทะเลาะกันหนักมาก รูบี้ก็บอกว่า ฉันไม่ใช่ลูกของคุณนะ คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ฉันทำอะไรก็ได้ คาวินก็บอกว่า แล้วเชื่อไหมล่ะ ว่าผมทำได้ แล้วเขาก็ไปที่โต๊ะทำงานเพื่อทำบางอย่าง รูบี้ก็เก็บข้าวของเสร็จก็มาบอกคาวินว่าเธอจะกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ แต่เมื่อเธอกำลังจะออกไป เธอกลับชนเข้ากับบางอย่าง เธอก็ตกใจมาก และถามคาวินว่ามันเกิดอะไรขึ้น คาวินจึงให้เธออ่านต้นฉบับและบอกว่า เขาเป็นคนเขียนเธอขึ้นมา เขาสร้างเธอและเขียนให้เธอเป็นยังไงก็ได้ ตามที่เขาต้องการ รูบี้ก็ไม่เชื่อและคิดว่าคาวินบ้าไปแล้ว คาวินจึงเขียนให้รูบี้พูดฝรั่งเศส รูบี้ดีดนิ้ว รูบี้แก้ผ้าและร้องเพลง รูบี้กลายเป็นหมา ทุกอย่างก็เกิดขึ้นจริงหมดเลยครับ แล้วเขาก็เขียนให้เธอพูดว่ารักเขาต่างๆนานา และบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ สุดท้ายคาวินก็ทุบโต๊ะอย่างขาดสติ ทำให้ทุกอย่างหยุดลง เมื่อเขาตั้งสติได้ รูบี้ก็ไม่รอเขาแล้วครับ เธอรีบวิ่งหนีไปเลย คาวินก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากในการกระทำของตัวเอง เขาตัดสินใจครั้งสำคัญ และกลับไปเขียนมันต่อว่า ทันทีที่รูบี้ออกจากบ้านไป อดีตก็ปลดปล่อยเธอ เธอไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของคาวินอีกต่อไป เธอเป็นอิสระ เช้าวันต่อมาคาวินก็พบว่ารูบี้ได้จากเขาไปแล้ว คาวินก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ เมื่อเวลาผ่านไป คาวินก็พยายามหากิจกรรมทำเพื่อจะให้ลืมรูบี้ แต่ก็ไม่มีอะไรที่ช่วยได้ แฮร์รี่ก็แนะนำว่าให้คาวินนำเรื่องทั้งหมดมาเขียนเป็นนิยาย คาวินจึงกลับมาเริ่มเขียนหนังสืออีกครั้งหนึ่ง เขาทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับมัน และไปในที่ต่างๆที่เคยไปกับรูบี้ เขาใช้ความรู้สึกจากก้นบึ้งของหัวใจ เขียนมันออกมาทั้งหมด และมันก็ดังเป็นพลุแตก และวันสำคัญในชีวิตของคาวินก็มาถึงอีกครั้ง เมื่อคาวินพาสกอตตี้ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แต่มันกลับวิ่งไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง คาวินยังจำใบหน้าของเธอได้อย่างแม่นยำ เธอคือรูบี้ ผู้หญิงที่เป็นทุกอย่างของเขา ทางด้านรูบี้เธอจำเรื่องราวในอดีตของพวกเขาไม่ได้เลย ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คาวินได้เขียนเอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกัน แล้วเริ่มตกหลุมรักกันอีกครั้ง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากแนะนำติชม คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ